เกซอยกู นะได้ออกมาประกาศกล้าวเลยเหมือนกัน
กล่าวในการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงนะคะว่าตะวันตกแสดงความเต็มใจในการลงทุนกับทรัพยากรที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในยูเครนเพื่อพลิกสถานการณ์ในสนามรบให้เป็นประโยชน์ค่ะจนก่อให้เกิดความเสี่ยงร้ายแรงที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งบานปลายภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทหารของรัสเซียก็เพิ่มทวีคูณขึ้นในตะวันตก และทิศทางยุทธศาสตร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไม่มั่นคงก็คือการเข้าไปเป็นภาคีของฟินแลนด์และก็ในระยะยาวก็จะมีสวีเดนเข้าร่วมนาโต้ด้วยค่ะ ซอยกูนะคะกล่าวว่ากลุ่มตะวันตกกำลังทำสงครามทางอ้อมกับรัสเซียโดยให้การสนับสนุนอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนต่อระบอบหุ่นเชิดในยูเครนนอกจากนี้ยังเสริมด้วยนะคะบอกว่าโปแลนด์ก็กำลังวางแผนที่จะจัดตั้งหน่วยทหารร่วมระหว่างโปแลนด์และยูเครนเพื่อรับประกันความปลอดภัยของยูเครนตะวันตกแต่ที่จริงแล้วก็เพื่อการยึดครองดินแดนนี้ในภายหลังค่ะความเสี่ยงที่มีอยู่นี้ก็คือเกี่ยวข้องกับการเสริมกำลังทหารของโปแลนด์ซึ่งก็กลายเป็นเครื่องมือหลักของนโยบายต่อต้านรัสเซียของสหรัฐไปแล้วค่ะ
คือการแถลงครั้งนี้ของเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเนี่ยพุ่งเป้าไปที่โปแลนด์กับฟินแลนด์เลยฮะ
ค่ะ
ประกาศเลยว่านั่นคือภัยคุกคามใหม่ นะและจะตอบโต้แน่นอนถ้าเพิ่มการคุกคามตามแนวชายแดนตะวันตกของรัสเซียอีกนะ เนี่ยคือตอนนี้รบกับยูเครนอยู่ นะแต่ ล่าสุดชี้เป้าไปที่โปแลนด์แล้ว ชี้เป้าไปที่ฟินแลนด์แล้ว ว่าโปแลนด์เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือหลักของนโยบายต่อต้านรัสเซียของสหรัฐไปแล้ว แล้วโปแลนด์ตั้งใจสร้างกองทัพ ที่มีอำนาจมากที่สุดในทวีป มีการซื้ออาวุธจำนวนมากจากสหรัฐจากอังกฤษและเกาหลีใต้ นะรถถังระบบปืนใหญ่ระบบป้องกันไปทางอากาศต่อต้านอากาศยานเครื่องบินรบอย่างนี้
ค่ะ
รัสเซียกำลังบอกว่า ฉันรู้นะว่าเธอคิดจะทำอะไรแล้วฉันเห็นนะว่าเธอเสริมกำลังทหารขึ้นมา แล้วโปแลนด์เนี่ยถ้าเกิด คุกคามชายแดนของรัสเซียเมื่อไหร่ จะมีการตอบโต้อย่างเด็ดขาดแน่นอน
ค่ะ
ไม่ต้องไปพูดถึงกรณีของยูเครน ที่รัสเซียเนี่ย ชี้เลยว่า เป็น นอมินีนะเป็นหุ่นเชิด
ค่ะ
นะของสหรัฐของตะวันตกเรียบร้อย อันนี้คือมุมของรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเซอร์เกย์ ซอยกูนะซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นะในรัสเซียนะแล้วล่าสุดฮะจีนนะฟังจีนบ้าง จีนเนี่ยยังยืนยันกับรัสเซียฮะว่ายังคงเป็นกลางในความขัดแย้งรัสเซียยูเครน นะรวมไปถึงความสัมพันธ์แบบทวิภาคี ระหว่างจีนกับรัสเซียยังคงเหนียวแน่น กระชับความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกัน นี่เป็นการออกแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศจีนนะฮะอย่างเป็นทางการเลยนะ หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนพูดคุยทางโทรศัพท์กับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย เมื่อวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมา ก็มีแถลงการตามมานะยืนยันว่าจุดยืนของจีนเป็นอิสระและเป็นกลาง มีเหตุมีผลในประเด็นขัดแย้งรัสเซียกับยูเครน แล้วส่งเสริมการเจรจาสันติภาพนะในขณะที่ฝ่ายรัสเซียเองก็ยินดีและชื่นชมจีนที่เข้ามามีบทบาทในทางสร้างสรรค์หาทางออกทางการเมืองคลี่คลายความขัดแย้งแล้วก็ตอกย้ำว่าทั้งสองฝ่ายยังคงเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งระดับทวิภาคีพหุภาคีนะไม่ว่าจะเป็น องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ SCO หรือว่ากลุ่มประเทศบริกส์นะ ในขณะที่รัสเซียจะร่วมกับจีนต่อต้านแนวคิดความเป็นเจ้าโลก และการกระทำฝ่ายเดียวของตะวันตกที่มีทั้งต่อรัสเซียและจีนนะ นี่เป็นท่าทีล่าสุดของจีนนะที่มีการหารือพูดคุยกับฝั่งรัสเซีย เพราะว่า กระแสข่าวพอออกมาว่า มีกลุ่มบริกส์นะ เข้ามามีข้อเสนอเรื่องการเจรจาสันติภาพและก็มียูเครนเดินทางไปด้วยที่ซาอุแต่ไม่มีรัสเซียไป
ค่ะ อืม
อ้าวแล้วเรื่องนี้กำลังโดดเดี่ยวรัสเซียหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
มีการพูดคุยกันอย่างเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ตอกย้ำ การร่วมมือในทางยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียกับจีนยังคงจับมือกันต่อต้าน การกระทำนะของฝั่งมหาอำนาจถ้าเอ่ยชื่อเลยก็คือสหรัฐ
ค่ะ
นะที่กระทำต่อทั้งรัสเซียและจีน ในการคว่ำบาตรเศรษฐกิจและในการสงครามนะแต่ผู้นำอินเดีย ล่าสุดเนี่ยอินเดียเนี่ยกับจีนเนี่ยอันนี้ขัดแย้งกันจริงรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็ดูท่าว่าในกลุ่มบริกเองเนี่ยอินเดียเนี่ย จะเหมือนเป็นแกะดำ
ก็แสดงอ
ในกลุ่มบริกส์
อกชัดเจนนะ
แสดงออกชัดเจน
โดยเฉพาะการไม่ใช้สกุลเงิน
และล่าสุดเม็กซิโกซึ่งตอนแรกแสดงความจำนงอยากจะเข้าร่วมกลุ่มบริกส์นะฮะ
ค่ะ
แต่ถูกสหรัฐกดดันข่มขู่
อืม
จนในที่สุดเม็กซิโกก็ละ ความต้องการเข้ากลุ่มบริกส์ไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกหลายสิบประเทศนะฮะ
ค่ะ
ที่ต้องการเข้ากลุ่มบริกส์ มีรายงานจาก UAE นะ ซึ่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศ นะที่ กำลังเสนอตัวเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกส์นะดร.โมฮัมเหม็ดบาดีนเอลยัตติอุยผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิเทศสัมพันธ์และยุทธศาสตร์ ที่ วิทยาลัยความมั่นคงและการศึกษาระดับโลกนะใน UAE
Los atentados, perdón, en París, en Bruselas,
ให้สัมภาษณ์ฮะ บอกว่าถ้าหากให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย
en varias otras ciudades europeas, y vamos a ver sus mecanismos.
มีสถานะเป็นสมาชิกกลุ่มบริกส์
Y eso va a ser el objetivo de esta conferencia,
จะทำให้ทาง กลุ่มบริกส์ สามารถผลักดันให้ประเทศตะวันตกยอมรับการเปลี่ยนแปลง
analizar los instrumentos que existen, ver los que faltan
ในระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
y
นะ
los 15 últimos minutos, con mucho gusto, si hay preguntas, comentarios,
โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งเรื่องการ ค้า ลดการพึ่งพาเงินสกุลดอลลาร์ลงอีกด้วย
con gusto compartir con ustedes
เพิ่ม บทบาทกลุ่มบริกส์ มากขึ้นเลยในช่วงหลายปีนะ
para ver otra perspectiva.
ถ้าหากรับเอา UAE เนี่ย
Iniciando con el tema, una de las dificultades de
เข้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริกส์พูดง่ายๆ คือกำลังเชียร์
este tema, justamente,
อืม
es cómo se define el terrorismo.
ให้กลุ่มบริกส์เนี่ยรับเอา UAE นี่เข้าไปด้วย
El gran problema es que no tenemos todos la
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
misma definición.
ยังมีคนสนใจเนี่ยอีกหลายประเทศจะเข้าไปในกลุ่มบ
Aquí en México no es la misma definición que en Francia, y en Francia no es
ริกส์นะ แล้วเพิ่มเติมฮะ คุณธนงในธนงแฟนคลับเนี่ยได้รวมรายชื่อมา ว่าประเทศไหนบ้างยื่นความจำนงสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มบริกส์ ซึ่งจะมีการประชุมซัมมิต 22-24 สิงหาคมนะ หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยหลายประเทศยกตัวอย่างเช่น อัลจีเรียอาร์เจนตินาบังคลาเทศ บาเรนเบลารุสโบลิเวียคิวบาอียิปต์เอธิโอเปียฮอนดูรัสอินโดนีเซียอิหร่าน คาซัคสถาน นะคูเวตโมร็อกโกไนจีเรีย ปาเลสไตน์ ไนจีเรียกับไนเจอร์นี่คนละอันนะไนจีเรียปาเลสไตน์ซาอุดิอาระเบียเซเนกัล ไทยแลนด์ UAE นะเวเนซุเอลาเวียดนามเป็นต้น
ค่ะ
นี่คือรายชื่อประเทศที่แสดงความจำนงสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มบริกส์
23 ประเทศนะคะและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ในขณะนี้ยังไม่รวม23ประเทศนี้นะกลุ่มบริกส์นะบราซิลรัสเซียนะ
จีน
BRI
อ่า
I อินเดียนะไชน่าจีนนะแล้วก็เซาท์แอฟริกา
อ่า ค่ะ
ตอนนี้สัดส่วนของ GDP เนี่ยสูงนะกว่ากลุ่ม G7 ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้ามีประเทศเข้ามาอีกเนี่ยยิ่งจะเพิ่มบทบาทมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือภูมิรัฐศาสตร์โลกยุคใหม่ ไม่มีสหรัฐอเมริกาเป็นอำนาจขั้วเดียวในโลกอีกต่อไป สหรัฐอเมริกาจึงพยายามที่จะขยายอิทธิพล มาในพื้นที่ที่ เป็นอนาคตของโลกคือจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงหลังจากนี้ คืออินโดแปซิฟิก
ค่ะ
โดยเฉพาะไทยเราที่เขายังไม่ได้ดังใจ ฟิลิปปินส์ได้ไปแล้วการเมืองเปลี่ยนขั้วสหรัฐเสียบเลย มีฐานทัพใหม่เรียบร้อยนะ ออสเตรเลียอเมริกาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ ญี่ปุ่น มีแนวคิดจะตั้งสำนักงานนาโต้เลยด้วยซ้ำนะแล้วถัดไปเนี่ยไทยเราเนี่ยที่สหรัฐปักหมุดเอาไว้ เพราะฉะนั้นนี่คือไทยในยุคนี้ที่ต้องต้านทานกระแสลมของภูมิรัฐศาสตร์โลกสหรัฐเนี่ยจะปิดล้อมจีนยังไง
ค่ะ
โดยใช้ไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์เขาแล้วไทยเราจะวางตัวยังไงทีนี้ จะไปตามเกมของสหรัฐก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับจีน
Details of the meeting
เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนขั้วอำนาจในประเทศไทย
private meeting,
แล้วนโยบายต่างประเทศเปลี่ยน
but we thought it was productive that they came.
ไปโปรอเมริกา
We have long said that it would be
โครงการหลายโครงการ
for China to play a role in ending the war in Ukraine.
สะดุดแน่นอน แล้วโครงการที่เสี่ยงสุด ต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ
Play a role did
คือรถไฟความเร็วสูง
Ukraine.
ไทยจีน เพราะมันยังไม่เสร็จเรียบร้อย แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนขั้วนะแล้วเกิดการตอบโต้กลับนะโอกาสที่จะเดินต่อไปอย่างเรียบร้อยเนี่ย น้อยมาก นะถ้าให้ประเมินนะ ยังไม่นับซาอุข้อตกลงต่างๆที่เราตกลงกับซาอุนะแล้วกับจีนยังมีข้อตกลงอีกหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นนี่คือประเทศไทยถ้าวางเหมาะๆเนี่ยโครงการที่เป็นผลประโยชน์เดินต่อหมด ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กับอเมริกาก็ยังดีอยู่นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปเป็นลูกกระจอกของอเมริกา
ค่ะ
ด้วยหวังผลอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโปรคุณมาก่อนก่อนเลือกตั้งแล้วก็สนับสนุนทุกอย่าง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทย กรียุคแน่นอนเพราะจะเกิดปัญหาภายในประเทศขึ้นมาหลังจากนั้นด้วยนะ ล่าสุดมูดดี้ เป็นรายงานของ The Washington Post นะสื่อสหรัฐอเมริกา มูดดี้เนี่ยเป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือปรับลด อันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารขนาดเล็กและขนาดกลางของสหรัฐ10 แห่งลง1ขั้นนะฮะ
อืม
หลังจากที่วิกฤตการเงินในสหรัฐนี่ยังยืดเยื้อ นะ10 แห่ง นะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ การปรับลดครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่3แบงก์ยักษ์ล้มละลายไปก่อนหน้านี้นะ นี่คือสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกา คือตัวการจัดอันดับเครดิต การจัดมุมมองต่อประเทศเนี่ย
ค่ะ
ถูกปรับลดลงไปก่อนหน้านั้น
ใช่
นะอันนี้คราวนี้มูดดี้ฮะ
ค่ะ
มูดดี้เนี่ยปรับลดแบงก์อเมริกัน10 แห่ง
แล้วเตือนอีก6แห่งด้วยนะคะที่จะตามมาด้วยค่ะ
นะ
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง